เพื่อให้เข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังจะเล่า คุณต้องทำอย่างหนึ่งก่อน คุณต้องเชื่อในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ทำได้ไหมครับ ดี เห็นจุดสีแดงนั้นไหม นั่นผมเอง ผมชื่อแบร์รี่อัลเลน ผมคือมนุษย์ที่เลวที่สุด
มาแล้ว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 
เกนจิ วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา เจ้ามันยังอ่อนหัด ช้าก่อนพาล่าข้าคือพ่อของเจ้า ตรงนี้มี teleport ต้องรีบจัดการมันเดี๋ยวนี้ ใครจะเป็นผู้โชคดีกันเอ่ย อ่าปั๊บมา แบบนี้ต้องนอนกลางวันรอ
Two hours later.
นอนรอแม่งอยู่สองชั่วโมง ไม่เห็นมีใครสักคน
Six hours later.
ไปถึงแล้วเว้ย กฎของหน่วย Overwatch หน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บรรทัดที่ สอง มีอยู่ว่า ถ้าสมาชิกในหน่วย Overwatch มีปากเสียงกันเกินหนึ่งบรรทัด ต้องทำการเล่นเกมตัดสินเพื่อหาผลแพ้ชนะ Roadhog หนึ่ง Roadhog สอง แข่งดึงลงหลุม กติกามีอยู่ว่า Roadhog สองตัวจะใช้โซ่ดึงกันลงหลุม โดยสามารถใช้เทคนิคและสามารถวิ่งซิกแซกหลบกันได้ ฝั่งไหนได้แต้มครบห้าก่อนฝั่งนั้นเป็นฝ่ายชนะ นักกีฬาทักทายกัน รอบที่หนึ่งเริ่ม ดึงหลบกันด้วยหลบกันด้วย ระวังโดนดึง เฮ้ยโดน โอ้หนึ่งศูนย์
คุย
ลาทูทักทายกันก่อน นิ่งๆทักทาย round two เฮ้ย นักกีฬาทักทายกัน โอเคสามสองหนึ่งเริ่มแซกโอ้หลบไปหนึ่งเจโดนโอ้โหสองศูนย์โอ้กากมากอ่ะ ไปนักกีฬาทักทายกันหน้าหลุมลาที่ไฟ เออหลบเจโดนอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
โอ้โหสามศูนย์แล้วเจ้า กากมากอ่ะ โอเคบกมืออ่ะเริ่ม
เจ๊ไปไกลแล้วอ่ะ
เจ๊อย่าออกนอกวงอย่าออกนอกวงโดนนึก
ยังไม่ถึงอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
โอ้โห เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะครับนักกีฬานำไปสี่ศูนย์รู้สึกยังไงบ้างครับ ลุงหมาย
เจ๊อ่อนมากครับ เจ๊อ่อนมากครับ
มากีฬาทักทายกัน สามสองหนึ่งเริ่ม โอ้ โอ้ เท่าไหร่ โอเคทักทายทักทายนักกีฬา อ่าเริ่ม
เริ่มเลยเหรอไม่นับติ
เออเริ่มเลย
เออ
โอ้ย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 สบายชิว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 
กระโดดลงหลุมกระโดดลงหลุม เอาเลยครับในคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูจบด้วยนะครับถ้าใครอยากให้ทำคลิปล้อเลียนแบบนี้อีกก็อย่าลืมกระทืบไลค์ที่ด้านล่างเลยนะครับถ้าถึง หนึ่งพัน ไลค์ตอนที่สองนี่มีแน่ๆนะครับเอาละครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมกดซับยัง